ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดตามที่ได้บัญญัติไว้ในภาคสองและมีโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป ผิดฐานเป็นซ่องโจร ฎีกาสำคัญ ความผิดฐานซ่องโจร ผู้กระทำต้องสมคบกันเพื่อกระทำความผิดโดยร่วมคบคิดกันหรือแสดงออกซึ่งความตกลงจะทำความผิดร่วมกัน เช่น ประชุมหรือหารือวางแผนที่จะกระทำความผิด และตามมาตรา สองร้อยสิบสอง บัญญัติให้เอาความผิดแก่ผู้จัดหาที่ประชุมหรือที่พำนักให้แก่ซ่องโจร อันเป็นข้อสนับสนุนให้เห็นถึงองค์ประกอบของความผิดฐานเป็นซ่องโจร ให้เห็นเด่นชัดว่าจะต้องมีการคบคิดประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อกระทำความผิด ซึ่งมีสภาพเป็นการกระทำระหว่างผู้ร่วมกระทำความผิดด้วยกัน หากเพียงแต่มาประชุมหารือกันโดยมิได้ตกลงอะไรกันเลยหรือตกลงกันไม่ได้ไม่เป็นความผิด จำเลยกับพวกรวมห้าคนปรึกษากันว่าจะไปปล้นทรัพย์ อันเป็นความผิดตามที่บัญญัติไว้ในภาคสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งมีโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่สิบปีขึ้นไป จึงเป็นความผิดฐานซ่องโจรตามมาตรา สองร้อยสิบ วรรคสอง